อยู่ โอ้ย โอ้ย วิ่ง โอ้ย วิ่ง โอ้ย วิ่ง ออก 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 ชะโดยักษ์ โอ้โห ตัวนี้ สีสวยมากเลย สีแบบมรกตเลยครับทุกคน โอ้ย วิ่ง แรงโคตรดีเลย โอ้โห สวยมากตรงนี้ เกี่ยวคางครับ เกี่ยวคางนะทุกคน โอ้โห โคตรสวยเลยตัวนี้ เกี่ยวคางครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึง Spinnerbait ได้เรื่องครับ โอ้ย กุ้ง โคตรสวย ดูสีดิ โห ใหญ่ว่ะ มันใหญ่ มันใหญ่ ไม่ต้อง ไม่ต้อง โอ้โห ตัวนี้น่าจะ 7 โอ้ ทุกคน ชะโดยักษ์ 300 ยอดอยู่นี่แล้ว ดูครับ อื้อหือ ดูสี ทุกคนดูนะ ดูสีดิครับ โอ้โห ตัวนี้สีสวยมาก เป็นมรกตนะ เขาเรียกว่าชะโดมรกต ดูหัวครับ ทุกคนดูหัว ตัวนี้ต้องมี 7 โลแน่นอน ไม่ 7 ก็ 8 โอ้โห อ้วนตับเลยครับ อันนี้ก็เข้ามาในร่องคลองเมื่อกี้นี้ เรียบร้อยด้วย spinnerbait นะครับ ตัวนี้ใช้โรยลงไป เพราะว่าเขาอยู่ข้างป่านะ น้าก็ใช้โรยไป แล้วเขามากัดใบ พอเขามาดูดใบเนี่ย เราวัดปึ้ง มันก็เกี่ยวคางครับ ที่น้าเคยบอกว่า spinnerbait ส่วนมากจะกัดใบ แล้วก็จะเกี่ยวใต้คางนะ เดี๋ยวมาดูตัวกันครับ ทีนี้ก็เรามาตามหาชะโดยักษ์ครับตัวนี้ใหญ่จริงทุกคน มือกำไม่ได้ครับ โอ้โห กุ้ง
แปด มีแปด
นี่ครับ สีสวยมากเป็นสีมรกตเลยนี่คือเสน่ห์ของ300ยอดมันมีของใหญ่มันมีอยู่ที่นี่นะทุกคนนะอยู่ที่เราศรัทธาแล้วก็ วันนี้ต้องขอบคุณคนนี้ด้วยนะครับคนนำเรือของผมวันนี้ทริปนี้
ครับ
นะครับน้าปุ้ยประจำการอยู่ที่300ยอดใครสนใจก็เดี๋ยว ทักผมมาได้เดี๋ยวผมบอกให้นะครับ นี่เลยทุกคนเจอแล้ว300ยอด โอ้ไซส์นี้8โลได้นะ หนักชิบเป่ง หนักครับวันนี้ใช้ spinnerbait นะครับ อยู่ในร่องคลอง
สีสวยมาก
สีสวยจังเลยขาเป็นไง โอ้โห นี่ครับ300ยอดถึงแล้วตัวใหญ่มาก ไปแอบอยู่ที่ไหนมารอดมาได้ยังไงเนี่ยอย่างนี้เนี่ย เวลาใส่จะกระโดด ตัวนี้ปล่อยนะครับทุกคนนะ เวลาน้าปล่อยเนี่ยนะก็จะ จับอย่างนี้ก่อน เสมอเลย แล้วนะจะประคองเขาไว้อย่างนี้ ถ้าเขาแข็งแรงเขาจะว่ายไปเองครับ ถ้าเขายังไม่ว่ายเนี่ยแสดงว่า เขายังไม่ไป อากาศมันร้อนครับทุกคน ต้องรอให้เขาว่ายกระตุ้นเขา ไม่ต้องกุ้ง ไปละไปละเงือกขยับละไปละ ใกล้ว่ายละ ไปละ ไปละไปละไปละ